เอา hello อ้าวเฮ้ยชิบหายขอยิงก่อน โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเซิร์ฟเวอร์ InfectionZ นะครับ ในตอนนี้ใส่ชุดโปรโมชั่นของสงกรานต์ 2017 นะครับอ๋อเป็นไง อันนี้ที่หัวมันบั๊กเพราะว่า ระบบใหม่ที่อัป patch ล่าสุดนี้นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำการแก้ไขเร็วๆนี้นะครับ โอเค มันไม่ค่อยมีผลกับการเล่นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คืออุปกรณ์ในวันนี้ก็จะมีปืน M เขาเรียกว่าเชียร์แท็กสงกรานต์ 2017 นะครับ ปืนนี้ตั้งขายอยู่หน้าเว็บไซต์นะครับ จะขายจนถึงวันที่ 17 นะครับ รวมถึงเซตนี้ด้วยนะ ระบบใหม่ที่อัพเข้ามาคือระบบช่องของนะครับ จะมีช่องใส่กระเป๋า ใส่เซต แล้วก็ใส่หน้ากาก แล้วก็ใส่อุปกรณ์ที่2นะครับ ตอนนี้ที่ผมใส่อยู่คือกระบอกน้ำสงกรานต์นะครับ มีหลายสีพอสมควรเลยครับ ตอนนี้ก็เลือกสีที่สวยที่สุด มาใช้นะครับ ก็คือจะมีกระบอกเดียวนี่แหละที่ว่าไล่สีนะครับ ผมก็ใส่เซตสงกรานต์เพื่อที่จะมารีวิวที่3แยกนะครับ3แยกจ้า โอเค เรียกพวกมาก่อน เดี๋ยวให้มันมาฮะ มาละ แล้วข้อดีของสงกรานต์นี้ครับคือจะชักไวกว่านิดนึงครับ ไวกว่าเชแดกธรรมดานิดนึงครับผม แต่อย่างว่านะครับสไนก็คือต้องเหมาะกับการเล่นแบบตัวๆหรือ2คนอย่างนี้ครับ เล่น ถ้าลุมแล้วเล่นก็ <laughs> ไม่ไหวเหมือนกัน เห็นไหมครับ จะชักไวกว่า ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 1,500 มั้งครับ 1,500 เติม 1,500 ทูนะครับ ปืนนี้ดีพิเศษที่ว่าเป็นปืน limited ด้วยนะครับ ก็คือไม่มีขายหลังจากวันที่ 17 แล้วนะครับ ให้ไปหาซื้อกันเอาเองนะครับ มันเป็นชุดที่ไม่มีวันพังด้วยนะ ลืมบอกชุดที่ผมใส่ตอนเนี้ย เอ้า ไม่ตายที ปั๊มแต่ยาเนาะไอ้พวกนี้ มันต้องมีกล คู่กับสไนไปนะครับ ถึงจะอยู่รอดได้นะครับ ไม่งั้นก็ ตาย แล้วก็ เรื่องการยิงโดนไม่โดนนี่อยู่ที่ฝีมือของคนแล้วครับ แล้วก็องศาของปืนด้วยครับ เวลาเล่นก็ลองฝึกเล่นกันดีๆ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ว้าว โอ้ หล่อนะครับ ถ้าใส่ชุดนี้หล่อเลยคือ สาวกรี๊ดสาวกรี๊ด ปังสักทีหนึ่งอะเทสนัดก่อน ใครมาปะวะ มาแล้วคนหนึ่ง มาสองด้วย ไม่คนละ สาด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  เอากลสาดไปก่อนแล้วสไลด์ตามนะครับ สูตรผม ไปไหนแล้ววะ อยู่หลังรถแน่เลย หารถยังไงครับ อ๋อ โอ้โอ้เจ็บอยู่ โอ้เจ็บอยู่ ขึ้นได้ปะวะเอ้ยได้ ไหนไหนมาเซ่มาเซ่มา ไอ้หนูมาหาพี่หน่อยเร็ว ยิงคู่เลย เออ ซันตาคลอสอ่ะ โอ้ยจี๊ดอยู่เฮ้ยยาได้หมดแล้วอ่ะ ตายละยาจะหมดแล้ว โอ้ยตาก่อนนะ ตายตาย โอ้ เรียบร้อยฮะ ไหนวันนี้มีความหมาย ไม่อยากผม บุญมา เรียบร้อย <laughs> จบตรงนี้แหละจบแล้วจบแล้วจบเลย
ดูเสร็จแล้วอย่าลืมกด Subscribe และติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
When thunderclouds start pouring down, light a fire.